จากคำถามของ ครูโอเมื่อครู่นี้แล้วน้องๆก็ตอบว่า เป็นครูเนี่ยต้องรู้ว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยเขามีพฤติกรรมการเรียนรู้ที่แตกต่างซึ่งวันนี้เองเนี่ยเราก็จะมีน้องๆทั้ง3คนนะครับมาบอกเลยว่า
เออ
สิ่งที่
จริงหรือเปล่าครู
จริงหรือเปล่าแล้วบางครั้งเมื่อกี้อาจารย์โอยังไม่ต้องตอบไม่ต้องถามก็ได้เนี่ยเด็กก็จะบอกอยู่แล้วคำตอบมันรออยู่ข้างหน้านะครับ
วันนี้เอาเด็กมาทับเลยนะมีเด็ก3 คน
ถ้างั้น นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิใช่ใช่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวรบกวนน้องซายน้องแอมแล้วก็น้องพี
นายแอนค่ะ
มาเล่าเรื่องนะครับที่ได้เรียนรู้กับครูทั้งสองท่านที่โรงเรียนดรุณให้ ผู้อยู่ในออนไลน์ตรงนี้ฟังหน่อยครับลูก
ค่ะเดี๋ยวอ่านชื่อจริงให้หน่อยนะคะ นางสาวอาชิรยาสมบัติภพนะคะ น้องไซแอนใช่ไหม แล้วก็น้องนางสาวกมลฉัตรจรัสโพรัตนกูลน้องแอมนะคะ แล้วก็ นายกฤตเมธช้างแก้วน้องพีนะคะ จาก นักเรียนที่เรียน บ้านปิ่นโตหรือปิ่นโตออนไลน์เชิญเลยค่ะลูก
ค่ะก็สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวอชิรยาสมบัติสมภพนะคะ อยู่ชั้นม.5 เป็นตัวแทนจากบ้านปิ่นโตออนไลน์ในเทอมที่ผ่านมาค่ะ ในเทอมที่ผ่านมาหนูก็สนใจในการทำคุกกี้พริกแกงและแกงเขียวหวานค่ะ เพราะส่วนตัวหนูเป็นคนที่ชอบทำขนมแล้วก็ทำอาหารอยู่แล้วด้วยค่ะ แล้วก็ที่มาของโครงงานนี้ก็คือในสถานการณ์โควิด หนูคิดว่าการทำธุรกิจออนไลน์หรือการขายของออนไลน์เป็นสิ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างมากค่ะแต่ถ้าการที่เราจะทำให้คนสนใจในสินค้าของเรา เราก็ต้องมีความแปลกใหม่และไม่เหมือนใครค่ะ หนูจึงสนใจในการทำคุกกี้ ที่ผสมผสานกับเครื่องแกงนั่นก็คือรสชาติพริกแกงและแกงเขียวหวานค่ะ แล้วก็ยังอยากจะต่อยอดจาก MasterChef เมื่อ 2 ปีที่แล้วให้เป็นธุรกิจอีกด้วยค่ะ จากนั้นก็นำไปขายในรูปแบบออนไลน์โดยโปรโมทผ่าน Facebook แล้วก็ Instagram ค่ะ และเมื่อเวลาที่โปรเจกต์ของเรามีการซื้อของ มีการส่งของ หรือว่าธุรกิจมีการเคลื่อนไหว หนูก็ต้องมาลงบัญชีเพื่อ ทราบรายรับรายจ่ายขาดทุนกำไรหรือว่าสินค้าค้างส่งเพื่อให้ธุรกิจของเราไม่เกิดข้อผิดพลาดค่ะ ส่วนวัตถุประสงค์ของโครงงานนี้ก็คือเพื่อศึกษากระบวนการผลิตคุกกี้และการจัดจำหน่ายเชิงพาณิชย์ เพื่อศึกษาการคำนวณโภชนาการและสารอาหาร และสุดท้ายก็คือเพื่อศึกษาการทำธุรกิจออนไลน์ด้านการผลิตการตลาดการเงินและการดูแลลูกค้าอีกด้วยค่ะ ส่วนทักษะและสิ่งที่ได้เรียนรู้จากโครงงานนี้ ก็สิ่งแรกเลยคือสิ่งที่ใหม่มากสำหรับหนูและหนูไม่เคยทำมาก่อนก็คือการทำงานในธุรกิจในรูปแบบออนไลน์ค่ะ การลงบัญชีการโปรโมทสินค้าเพื่อให้คนมีความสนใจในสินค้าของเรา และสิ่งที่สำคัญที่สุดในโครงงานนี้สำหรับหนูก็คือความรับผิดชอบและการบริหารเวลาที่ดีเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าเราจะต้องทำขนมแล้วก็ส่งให้ทันตามออเดอร์ของลูกค้าค่ะ ซึ่งทักษะที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวัน หนูคิดว่าเป็นการพูดการโน้มน้าวการวางแผนแล้วก็การบริหารเวลาต่างๆอีกด้วยค่ะ ในโปรเจกต์นี้หนูก็มีทั้งสิ่งที่ท้อแล้วก็มีวิธีที่เอาชนะกับมันค่ะ ในช่วงแรกที่หนูนำคุกกี้ไปขายก็มีผลตอบรับที่ดีมาก มีคนซื้อเป็นจำนวนมากค่ะ แต่พอผ่านไปเรื่อยๆ ยอดขายก็เริ่มตกลง คนเริ่มไม่เห็นการโปรโมทสินค้า แล้วก็ไม่เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อมั่นในรสชาติของเรา เพราะว่ามันไม่ได้มีขายอยู่ตามท้องตลาดค่ะ ตอนแรกหนูก็รู้สึกว่าท้อเหนื่อยแล้วก็เครียดมากไม่อยากจะทำแล้ว แต่ว่าก็คิดว่ามันคือโปรเจกต์และเป็นสิ่งที่เราเป็นคนเลือกที่จะทำเองในตั้งแต่ต้นเทอมค่ะ หนูเลยไม่สามารถที่จะเลิกทำได้ ก็ต้องหาวิธีการแก้ไขโดยการทำคุกกี้แล้วก็ส่งให้คนที่รู้จักช่วยชิม แล้วก็เขียนรีวิวมาแล้วหนูจะนำไปลงในเพจค่ะ แล้วก็หาโปรโมชั่นใหม่ๆที่น่าสนใจ และทักไปโปรโมทในแชทส่วนตัวกับคนที่รู้จักค่ะ จนสุดท้ายก็มียอดขายที่เพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนความแตกต่างระหว่างการทำงานที่บ้านและที่โรงเรียนนะคะ ที่บ้านก็คืออย่างแรกเลย ที่โรงเรียนก็คือ สามารถปรึกษาครูได้สะดวกคุยกันเข้าใจแล้วก็เห็นภาพค่ะ แต่พออยู่ที่บ้านก็ต้องสื่อสารผ่านซูม แล้วก็อธิบายได้ยากขึ้นค่ะ อย่างที่สองก็คืออยู่โรงเรียนก็จะมีความตั้งใจในการทำงาน มีครูช่วยดูแลถามงานแล้วก็ตามงาน ก็จะไม่ค่อยมีงานค้างค่ะ แต่พออยู่ที่บ้านก็จะหลุดโฟกัสได้ง่าย แล้วก็ไม่ค่อยได้ทำงานเท่าไหร่ อย่างที่สามก็คือเวลาไม่เข้าใจหรือมีปัญหาอะไรที่โรงเรียนก็สามารถถามเพื่อนถามครูให้เขาช่วยเหลือเราได้ แต่พออยู่ที่บ้านก็ต้องทำงานคนเดียวแก้ปัญหาคนเดียวค่ะ แต่บางทีอาจจะได้แค่คำแนะนำมาจากครูแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องแก้ไขด้วยตัวเองค่ะและหนูคิดว่าอันนี้เป็นข้อดีสำหรับตัวหนูคือหนูโตขึ้นหนูสามารถ แก้ไขปัญหาด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นค่ะ อย่างสุดท้ายก็คืออยู่ที่โรงเรียนเครื่องครัวอาจจะหายากไม่สะดวกสบายในการใช้ครัว แต่พออยู่ที่บ้านก็จะเป็นครัวของเราเอง สามารถทำขนมได้สะดวกค่ะ อุปกรณ์ครบค่ะ แล้วก็โปรเจกต์นี้หนูก็มีประมาณเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ งั้นต่อไปก็ขออนุญาตเป็นหนูเลยแล้วกันนะคะ แล้วสวัสดีค่ะ ชื่อแอมนะคะ อยู่ม.4 ค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ขอเท้าความไปถึง inspiration ที่มาทำโปรเจกต์นี้ก่อนละกันนะคะ ก็ในช่วงก่อนเปิดเทอมเทอมที่แล้วค่ะ หนูเหมือนแบบอยู่ในช่วงที่ชอบทานช็อกโกแลตมาก แล้วก็ ค่อนข้างจะอินกับมันมากหลงใหลในช็อกโกแลตอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลย ได้มีโอกาสไปแบบว่าชิมช็อกโกแลตตามร้านที่เป็นร้านช็อกโกแลตต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีอยู่ร้านหนึ่งที่หนูมีโอกาสได้ไปเจอกับพี่เจ้าของร้านก็คือบังเอิญเจอกันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้คุยกับเขานิดหน่อยก็เลยรู้ว่า ซึ่งร้านนั้นก็คือพี่ร้านโกโก้มาม่าค่ะ พี่เจ้าของร้านก็คือพี่โทนี่ ซึ่งก็เลยได้รู้ว่าแบบเขามีโกโก้แมสขาย ซึ่งโกโก้แมสเนี่ยเป็น product ก่อนที่จะมาเป็นช็อกโกแลตอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราอยากทำช็อกโกแลตอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็แบบบอกว่าเขาสามารถ support เราได้ในส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลย
อืม
อยากลองทำช็อกโกแลตแบบ Bean to Bar ดูค่ะ ทีนี้หนูก็เลยมานั่งดูว่า บ้านโปรเจกต์เนี่ย มีอะไรบ้าง
To bar.
แล้วก็แบบว่า แบบคิดถึงงบประมาณอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ซึ่งพอดูแล้วบ้านโปรเจกต์เนี่ยมันไม่ค่อยจะตรงกับธีม ซึ่งเป็นการขายออนไลน์เท่าไหร่ แล้วบวกกับการที่การทำช็อกโกแลตเนี่ยค่อนข้างจะใช้งบเยอะก็เลย หนูก็เลยได้คอนเซปต์มาเป็นการที่เราจะขายบราวนี่ค่ะ ซึ่งก็เป็นขนมที่ใช้ช็อกโกแลตเยอะพอสมควร กับ แล้วก็เอาเงินที่ได้จากการขายบราวนี่เนี่ยมาใช้ในการศึกษาเกี่ยวกับการทำช็อกโกแลตค่ะ ซึ่งมันก็จะเป็นในลักษณะของคล้ายๆการ crowdfunding ค่ะ แล้วหลังจากนั้นถ้าเราสามารถทำช็อกโกแลตออกมาได้แล้วเนี่ย เราก็อาจจะส่งคืนประโยชน์หรือว่าสิทธิพิเศษบางอย่างให้กับลูกค้าที่สนับสนุนเราค่ะ ก็โปรเจกต์นี้เนี่ยหนูแบ่งออกเป็น2ส่วนค่ะ ก็คือส่วนแรกคือการขายบราวนี่ ก็หนูได้ทำการขายเป็นแบบ pre-order ไปทั้งหมด4ครั้งค่ะ ก็เลยแต่ละครั้งเนี่ยก็จะแบบว่ามี product ใหม่ไป product ใหม่ปล่อยออกมาบ้างตามแบบว่า ตามความเหมาะสมอะไรอย่างนี้ค่ะ ซึ่ง พูดเลยว่าการขายออนไลน์หรือว่าเป็นการทำการตลาดออนไลน์เนี่ยเป็นสิ่งที่หนูไม่ถนัดเลย เพราะว่า หนูเนี่ยจะไม่สามารถสื่อสารถึง ไม่สามารถนำเสนอความพิเศษของ Product เนี้ยไปถึงลูกค้าได้อย่างเต็มที่ค่ะ เพราะว่า ก็รู้ว่าเป็นคนที่ เป็นเหมือนตัวหนูเองก็เป็นคนที่ไม่ได้สื่อสารเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ต้องค่อนข้างจะพยายามที่จะทำรูปหรือว่าทำโปรโมชั่นออกมาใหม่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็เป็นความพยายามที่ ยากพอสมควรค่ะ <laughs> แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะที่สูตรบราวนี่ของหนูเนี่ยมันผิดพลาดก็คือ ตัวบราวนี่เนี่ยได้ออกมาแล้วมันไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรนะตอนนั้นก็เลย แป้งบราวนี่ที่เหลือก็เลยเอาไปแก้สูตรใหม่เลย แล้วก็คือ ปรับส่วนผสมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการทำแป้งเพิ่มด้วยเพื่อให้พอกับออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมา เพราะว่าเป็นการ pre-order เรารับเงินเขามาแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าด้วยความที่ตอนนั้นอะเราวางแผนไว้ค่อนข้างพอดีก็คือเราทำเสร็จแล้วส่งเลย แต่พอเราเกิดปัญหาแบบนี้เราก็เลยต้องแจ้งลูกค้าว่าขอส่ง delay ไป1วันนะอะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่ออย่างน้อยเขาจะได้สินค้าที่มีคุณภาพที่สุดค่ะ แล้วก็ในขณะเดียวกันที่หนูกำลังขายบราวนี่อยู่ หนูก็ต้องทดลองทำช็อกโกแลตไปด้วยค่ะ ซึ่งการทำช็อกโกแลตของหนูเนี่ยก็จะใช้โกโก้แมสในการทำซึ่งก็ได้มาจากร้านของพี่โทนี่เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็โกโก้แมสตัวนี้เนี่ยเป็นโกโก้แมสของไทยด้วย ก็จะเป็นเหมือนโกโก้แมสจากประจวบกับเชียงใหม่อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งการใช้โกโก้แมสทำช็อกโกแลตเนี่ยไม่ได้เป็นวิธีปกติที่เขาทำกัน เพราะว่าปกติเขาจะปรุงรสหรือว่าปรุงส่วนผสมอื่นๆเข้าไปก่อนที่จะ ในระหว่างการโม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวโกโก้แมสเนี่ยมันโม่มาแล้ว และอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่มีเครื่องโม่ค่ะ <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ด้านอุปกรณ์อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยลองเติมน้ำตาลหรือว่าเติมส่วนผสมอื่นๆด้วยวิธีต่างๆ แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่หนูลองใช้ไซรัปค่ะ ก็คือน้ำเชื่อมอะไรเงี้ยค่ะ ก็ พอใส่ไซรัปเข้าไปเนี่ย ตัวช็อกโกแลตจากที่ละลายอยู่ค่ะ อยู่บนเตาเลยค่ะ มันแข็งตัวขึ้นมาก็คือจับตัวกันเป็นก้อน หนูก็เลยแบบตอนนั้นคือไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็แบบว่างงมากว่าแบบ เอ้ยมันเกิดแบบนี้ขึ้นได้ยังไง เพราะว่า มันก็ดูปกติทุกอย่าง แต่อยู่ๆทำไมมันจับตัวกันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยค่อยๆหาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ค่อยๆแยกตัวแปรแต่ละตัวว่ามันพอจะมีอะไรที่ส่งผลกับตัวช็อกโกแลตได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย หาไปเรื่อยๆ แล้วก็ทดลองแต่ละอันไปเรื่อยๆ เช่น มันอาจจะเป็นเพราะ ตัว structure ของไซรัปที่ส่งผลต่อช็อกโกแลต หรืออาจจะเป็นเพราะความชื้น หรือว่าอาจจะเป็นเพราะอุณหภูมิก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนทดลองไปทดลองมาก็ได้รู้ว่ามันเป็นเพราะความชื้นในไซรัปที่ทำให้ช็อกโกแลตจับตัวกัน แล้วจากโปรเจกต์ที่หนูทำมาเนี่ยค่ะ หนูรู้สึกว่าสิ่งที่ได้คือเรื่องของการที่เราเรียนรู้ด้วยตัวเองค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่า เรื่องของโกโก้หรือช็อกโกแลตเนี่ยเป็นสิ่งที่ก็ไม่ได้เราไม่ได้มีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลโปรเจกต์เราอย่างใกล้ชิดอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ต้องศึกษาด้วยตัวเอง แล้วก็หาความรู้หาข้อมูล แล้วก็พยายามวิ่งเข้าหาครูเพื่อที่จะปรึกษาในสิ่งที่เรา สงสัยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ หนูก็ได้เรื่องของการมองปัญหาหรือว่าการวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะว่าเวลาเราเจอปัญหาด้วยตัวเราเองอะค่ะ ครูเขาไม่ได้มาเห็นปัญหานั้นจริงๆเราสามารถแค่เล่าปัญหานั้นให้ครูฟังผ่านซูมค่ะ เราก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องมองปัญหาให้รอบด้านมากขึ้น เพื่อที่จะแก้ปัญหานั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเรื่องของการจัดการเวลา เพราะว่าเวลา ของเราอะค่ะ คือเราต้องทำทุกอย่างให้ on time มากเลย เพราะว่าเรามีงานเยอะที่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยได้เรื่องนี้มาด้วย แล้วก็ สำหรับเทอมที่ ผ่านมาค่ะ หนูก็ได้ศึกษาการทำช็อกโกแลตไปบางส่วนใช่ไหมคะ เทอมนี้หนูก็เลยต่อยอดค่ะ ด้วยการศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการทำช็อกโกแลตต่อ โดยครั้งนี้เนี่ยจะศึกษาเหมือนลงลึกไปในแต่ละขั้นตอนค่ะ เพื่อที่จะคลายความสงสัยในจากเทอมที่แล้วค่ะ เพราะว่าก็ยังรู้สึกว่ายังศึกษาได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ ก็เลยเทอมนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นการศึกษาแล้วก็เอามาเขียนเป็นคล้ายๆเป็นบล็อกใน Blockdit อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็สำหรับโปรเจกต์หนูมีประมาณนี้ขอบคุณค่ะ
ก็ผมชื่อพีนะผมเล็กชื่อจริงชื่อกิตติเมธช้างแก้วนะครับผมก็เป็นคนทำตัวโปรเจกต์ตัว Happy Banana ครับผม ซึ่งผมก็ขอเล่าก่อนที่ผมจะมาทำโปรเจกต์ตัวเข้าบ้านปิ่นโตนะก็คือตัวที่ผมจะทำคือ Happy Banana คือก่อนหน้านี้ผมได้ไปเรียกว่า ทำโปรเจกต์อื่นมาหลายๆอย่างทั้งจะเป็นแนว Engineering หรือว่าการดีไซน์ผมก็คือ ถ้าสังเกตคือผมเรียกว่าพยายามจะหาตัวเองไปเรื่อยๆครับว่าผมชอบอันไหนกันแน่ก็ไปหลายๆแนวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วที่เหตุผลที่ผมย้ายบ้านบ่อยๆคือผมเป็นคนที่แบบพอไม่ชอบอะไรเนี่ยผมรู้สึกทำโปรเจกต์ได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่คือ เรียกว่าไฟมันค่อนข้างแบบหายง่ายแบบพอทำมาครึ่งเทอมปุ๊บก็รู้สึกแบบมันไม่ได้ชอบจริงๆก็เรียกว่าแบบค่อยๆช้าลงไปเรื่อยๆครับ แล้วด้วยความที่ผมย้ายไปย้ายมาก็ได้เข้ามาบ้านปิ่นโตผมก็คือเป็นบ้านที่ผมมาทำโปรเจกต์ในครั้งนี้ครับผม ซึ่งผมขออธิบายบ้านปิ่นโตก่อนว่าบ้านปิ่นโตครับคือเขาเป็นบ้านที่เกี่ยวกับการทำอาหารนะผม ซึ่งในเทอมนั้นเนี่ยเขาให้ทำเกี่ยวกับการพัฒนาสูตรผมก็คือการเอาสูตรอาหารที่อาจจะมีอยู่ก่อนแล้วมาพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วผมก็ได้เลือกโปรเจกต์ของผมเองผมว่าเป็นกล้วยทอดเคลือบช็อกโกแลต ซึ่งถามว่าทำไมผมถึงมาทำเป็นกล้วยทอดเคลือบช็อกโกแลตก็คือหนึ่งคือ พ่อผมเป็นคนที่ชอบกินกล้วยทอดครับผมแล้วผมก็คิดว่าถ้าเกิดผมสามารถพัฒนาอาหารแล้วก็เพิ่มมูลค่าของมันได้เนี่ยคงเป็นอะไรที่แบบ ดูดีขึ้นมาแบบให้มันแบบดูแบบอร่อยมากขึ้นเป็นขนมที่แบบคนรุ่นใหม่อาจจะแบบดูทานง่ายแบบอาจจะไม่ได้มองแค่ว่าเป็นขนมแบบขนมไทยมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ ก่อนที่ผมจะมาเข้าบ้านก่อนที่ผมเข้าบ้านโปรเจกต์ครับคือผมจะมีสอบตัว ทำอาหารก่อนก็คือตอนเข้าบ้านปิดโตครับ คือเป็นโจทย์ข้าวผัดหมูครับผมซึ่ง เรื่องนี้มันทำให้ผมรู้ว่าการทำอาหารผมไม่มีทั้งพรสวรรค์แล้วก็ความสามารถที่ว่าติดลบเลยก็ว่าได้ คือตอนแรกผมก็คิดว่าทำอาหารคงแบบไม่ง่ายแล้วก็แบบใส่ๆลงไปเดี๋ยวก็เสร็จเองแต่ว่าผลลัพธ์คือหมูผมทั้งไม่สุกแล้วก็ข้าวผัดคือไม่มีรสชาติด้วย แล้ว คือตอนแรกผมก็กะจะออกจากบ้านปิดโตไปด้วยความรวดเร็วเพราะว่าคิดว่าคงไม่รอดแล้วแต่ว่าแล้วก็แล้วผมเป็นคนแบบอยากลองของแบบงั้นอุตส่าห์มาแล้วก็ทำต่อเลยแล้วกันก็ก่อนในที่ผมบอกว่าทำกล้วยทอดเคลือบช็อกโกแลตใช่ไหมผมก็เลยลองมาทำใน week แรกเลย ซึ่ง ใน week แรกผมก็ เรียกว่ายังมั่วสูตรเหมือนเดิมก็ทำไม่เป็นถึง2ครั้งผมทำ2ครั้งรสชาติก็ไม่ต่างอะไรจากเดิมก็คือมีแค่ความเค็มของแป้งกับ กล้วยก็คือยังฝาดอยู่เลยคือยังแบบรสชาติคือยังใช้ไม่ได้เลย ถ้าถามตามตรงความรู้สึกในตอนนั้นผมรู้สึกท้อพอสมควรผมที่ พูดตรงๆว่าทำแบบไม่ได้เรื่องเลยแต่ก็ คือผมมีแบบ แบบสมมติว่าผมเป็นคนอื่นแล้วผมมองตัวเองกลับมาในตอนนั้นนะครับคือผมก็คงคิดว่าผมอาจจะไม่ได้มีแบบพรสวรรค์หรือแบบความสามารถทางอาหารอะไรก็ตามแต่ว่าผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งคือ ถ้าแบบผมแบบจริงจังกับอะไรสักอย่างหรือว่าแบบพยายามแบบไปเรื่อยๆทำจนแบบถึงที่สุดผมว่าผลลัพธ์มันอาจจะไม่ได้ออกมาดีแต่ว่าน่าจะพัฒนาตัวเองได้ผมก็เลย เรียกว่าทำตัวโปรเจกต์ของผมมาต่อไปเรื่อยๆครับผมจนถึง week ที่4ถึง5ผมที่ทำที่ใช้เวลามานานเนี่ยเพราะผมมีทั้งการศึกษาเรื่องการทอดการดูแลความสุกของกล้วยแล้วก็ การเรียกว่าหาสูตรในการทำแบบตัวแป้งให้มันมีรสชาติมันต้องแบบใส่ส่วนผสมอะไรบ้างก็เลยใช้เวลานานพอสมควรนะผม แล้วสุดท้ายก็คือผลก็ออกมาดีครับในวีค5คืออร่อย แล้วถ้าถามว่าผมรู้ได้ยังไงก็คือผมอะทำแล้วไม่ได้กินคนเดียวผมก็ให้ทั้งรุ่นพี่ทั้งครูทั้งแม่บ้านแถวนั้นนะแล้วก็ให้แบบสอบถามไปทำว่าเนี่ยรสชาติมันโอเคไหมหรือว่าความกรอบมันพอดีไหมหรือว่าความแบบในกล้วยยังมีความหวานของกล้วยอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็จะให้เขาไปเรื่อยๆจนกล้วยทอดผมก็คืออร่อยแล้วผมก็คือสำเร็จแล้วอันนี้อันนึง แล้วก็ในตอนนั้นก็คือผมได้ลองขายจริงในโรงเรียนด้วยคือขายแม่บ้านที่อยู่แถวนั้นแล้วก็อาจารย์แล้วก็เด็กนักเรียนก็คือ ขายได้ผมก็ทำให้รู้ว่าผมสามารถเอาเนี้ยไปในงาน exhibition ได้แล้ว ซึ่งในวีคที่6ครับผมก็ได้มาพัฒนา กล้วยทอดผมในการเอาไปเคลือบช็อกโกแลตครับผมก็คือพัฒนาแล้วก็เพิ่มมูลค่ามันใช่ไหมครับ ก็ ทำเหมือนแบบเดิมตอนแรกผมก็คือทำปุ๊บก็มีตัวแบบสอบถามไปให้คนนู้นคนนี้คนนั้นจนผมได้สูตรที่คงที่แล้วก็รสชาติที่โอเคแล้ว ก็ในตอนที่ผมไปขายของที่บูธ exhibition ผมก็ได้เอาทั้งกล้วยทอดแล้วก็กล้วยทอดเคลือบช็อกโกแลตเนี่ยไปขาย พร้อมกัน2อันผมถึงว่าแต่ว่ากล้วยทอดเคลือบช็อกโกแลตผมเอาไปน้อยกว่าสัดส่วนที่มีพอสมควรเพราะคิดว่ามันคงจะแปลกใหม่แล้วอาจจะแบบขายไม่ได้ก็เลยเรียกว่ายังไม่ได้มั่นใจในแบบสินค้าตัวนี้มากเท่าไหร่นะก็เลยเอาไปค่อนข้างน้อยผม ซึ่ง ถามว่าผลลัพธ์ในตอนนั้นเป็นยังไงก็คือ กล้วยทอดเคลือบช็อกโกแลตผมขายได้ค่อนข้างเร็วพอสมควรนะผมถึงแม้มันจะมาน้อยก็ตามแต่มันหมดภายในแบบไม่กี่สิบนาทีที่ผมรู้ว่าโอเคมันคงแบบอร่อยจริงๆแหละและสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมมั่นใจมากขึ้นก็คือคนที่ซื้อของผมไปตอนแรกคือเขากลับมาซื้อภายในไม่แบบประมาณ5-6 นาทีผมทำให้รู้ว่าผมสามารถขายซ้ำได้และทำให้เรียกว่า product ของผมจะแบบผ่านจริงๆแล้ว ส่วนตัวกล้วยทอดผมก็ขายได้จนจบงานผมก็รู้สึกภูมิใจเล็กน้อยผมเพราะว่าของที่เตรียมมาก็คือขายหมดเลย อะไรอย่างนี้ครับผม ซึ่งผมก็ขอพูดเรื่องสำคัญที่ทำให้งานผม เรียกว่าแบบ เสร็จถึงขายบูธจนเสร็จก็คือ ผมไม่ได้ทำโปรเจกต์คนเดียวครับผมก็คือผมมาทำโปรเจกต์เดี่ยวแต่ว่าผมมีทั้งอาจารย์หรือไม่ก็รุ่นพี่ที่แบบคอย แนะนำหรือว่าจะเป็นการสอนเขาแทบจะจับมือผมทำหรือว่าเวลาผมไปทอดเขาก็ไปเฝ้าผมแบบทั้งวันเลยอย่างเงี้ยครับเขาก็ช่วยผมในหลายๆเรื่องจนผมก็คือแบบขายเสร็จก็คือเขาก็ยังช่วยผมได้ดีครับผม ส่วน ในเทอมสองครับก็คือเป็นการ คือต่อมาก็คือที่ผมบอกว่า ผมทำกล้วยทอดเคลือบช็อกโกแลตครับเพื่อความแบบยกระดับอาหารเพิ่มมูลค่าแล้วก็มีความแปลกใหม่ใช่ครับซึ่งอันที่สองครับเขาเน้นเรื่องการ ทำเป็นธุรกิจครับผมก็คือเป็นเหมือนขายอาหาร ซึ่งในหัวผมคำว่าธุรกิจเนี่ยผมคิดว่าเราควรจะสร้างความแบบว่าแปลกใหม่หรือแตกต่างกับธุรกิจอื่นๆนะว่า ให้มันแบบอาจจะเป็นขายได้ดีอย่างเช่นร้านอื่นเขาอาจจะมีของที่แบบเขามั่นใจอยู่แล้วเขามีของที่แบบดีอยู่แล้วถ้าเกิดเราทำซ้ำเนี่ยเราอาจจะสู้เขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือผมเลยทำให้ผมเอาของที่ผมคิดว่ามันแปลกใหม่ที่ผมเคยทำเทอมที่แล้วมาทำในเทอมสองในเทอมต่อไปครับผม ซึ่งเทอมนี้ผมก็ มีปัญหามากกว่าเก่าอีกครับคือตอนแรกในเทอมที่หนึ่งเป็นการพัฒนาสูตรอาหารแล้วปัญหาหลักๆคือผมทำอาหารไม่ค่อยได้แล้วก็ฝึกจนทำได้ใช่ไหมครับแต่ครั้งนี้มีปัญหาทั้งเรื่องการขายต้องไปศึกษาการคิดบัญชีเลขแล้วเลขผมค่อนข้าง เรียกว่าค่อนข้างไม่ได้เรื่องพอสมควรคือ ผมเจออย่างนี้ผมค่อนข้าง เรียกว่าเป็นปัญหาที่ผ่านไปได้ยาก ค่อนข้างสูงครับผม ซึ่งผมก็ขายอยู่สองทางทางออนไลน์ก็คือทาง Facebook แล้วก็ไลน์หมู่บ้านครับผม ก็ผมมาขอเล่าปัญหาหลักๆที่ผมเจอในการขายออนไลน์ก่อนเลยนะครับว่าอย่างแรกครับผม ด้วยความที่ว่าผมทำเป็นกล้วยทอดเคลือบช็อกโกแลตใช่ไหมครับ การจะขนส่งแบบไปในทางไกลหรือว่าใช้เวลานานเนี่ย มันต้องใช้เวลามันต้องใช้เวลาพอสมควรทำให้แล้วช็อกโกแลตผมเป็นช็อกโกแลตแท้ครับเวลาที่มันโดนความร้อนนิดหน่อยก็คือมันก็ละลายไปแล้วคือไม่สามารถกินได้แล้ว อันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมแก้ปัญหาค่อนข้างเยอะพอสมควรเช่นต้องใส่ถุงกันความเย็นต้องทั้งซื้อเจลสั่งซื้อเจลเย็นเข้ามากว่าจะส่งต้องแพ็คไปให้เขาต้องเลือก แบบบริษัทส่งของที่ใช้เวลาเร็วพอสมควรแค่1 วัน แต่ในสุดท้ายท้ายสุดผมก็ยังมีปัญหาอยู่ดีคือตอนนั้นเป็นเหตุการณ์โควิด -19 ที่ผมทำให้ แบบว่าการขนส่งค่อนข้างล่าช้ามากพอสมควรผมจาก1 วันก็เป็น3 วันเลยแล้วผมทำเกี่ยวกับอาหารนะค่อนข้างส่งผลกระทบมากพอสมควรคือสินค้าบางอันคือละลายเละหมดเลยคือลูกค้าแบบไม่สามารถกินได้ผมก็เลยต้องเป็นคนที่ทำสินค้าใหม่ผมซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมแก้ปัญหาไม่ได้คือผมไม่สามารถแบบผมยังเด็กอยู่ผมยังขับรถไปส่งเขาไม่ได้แต่ผมก็ยังดีที่ผมยังมีพ่อแม่ที่คอยแบบ support ก็คือเขาช่วยพาผมไปส่งแบบลูกค้าแบบทุกรายเลยคืออยู่คนนี้อยู่ไหนเขาพาไปส่งพาไปส่งอันนี้ก็ ผมรู้สึกดีใจที่ว่าจะมีคน support ผมอยู่นะครับผม ส่วนเรื่องการขายผมก็ขายได้ดีครับผมซึ่ง ที่ผมแก้ปัญหาอย่างหนึ่งคือด้วยความที่ว่าสินค้าผมเป็นอะไรที่แปลกใหม่คือเป็นที่ผมเพิ่งคิดได้ใช่ไหมครับ บางคนเขาอาจจะมีความไม่เชื่อมั่นในสินค้าของผมผมก็ จะเน้นเรื่องการทำรีวิวครับผมก็คือผมจะไปขอให้คนรู้จักรีวิวหรือจะเป็นคนในมหาลัยที่เขาจบ food sci มาหรือคนที่ทำอาหารเป็นอาชีพก็ขอว่าให้เขารีวิวให้หน่อยหรือว่าอันนี้รสชาติมันเป็นยังไงแล้วผมก็จะถ่ายแบบอัดลงเฟซอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นรูปว่าเนี่ยผมขายได้จริงๆนะรสชาติแบบโอเคอะไรเงี้ยเพื่อสร้างความเชื่อมั่นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการที่ผมแก้ปัญหาอีกอันหนึ่งครับผม ส่วนถ้าถามเรื่องความรู้สึกของโปรเจกต์ที่ผมได้ทำมาก็รู้สึกภูมิใจอย่างว่าเรียกว่าผมนึกว่าผมจะทำแล้วก็คงจะเละมาตลอดแต่ว่าครั้งนี้ก็คือมัน เรียกว่าดูดีกว่าที่ผมคิดค่อนข้างมากผมรู้สึกดีใจพอตอนจบก็คือก็ยังพูด ending ก็ยังโอเคครับผม อันนี้ก็ดีใจ ก็ แล้วคิดว่าไอ้โปรเจกต์ที่ผมทำคงจะสามารถต่อยอดเป็นอาจจะเป็นธุรกิจได้จริงเช่น ตอนโตผมก็ไม่รู้ผมจะทำอะไรผมก็อาจจะแบบขายนี่ไปเลยกันแบบจะจัดเข้าไปอาจจะแบบเป็นการเลี้ยงชีพนะครับผม อันนี้ครับก็เป็นสิ่งที่ผมมาคิดกับโปรเจกต์ของตัวเองครับผม ก็ผมก็มีเท่านี้ผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับน้องพี เป็นคนเล่าสนุกนะ
ใช่ใช่
<laughs>
คือพี่กำลังจะแซวว่าน้องอะเป็นคนเล่าสนุกแบบหน้านิ่งๆ
คู่ขำแบบว่า เป็นคนเหมือนบรรยายเล่าเห็นภาพแล้วก็สนุกมากฟังตามแล้วสนุกด้วย
ใช่ใช่แน่นอนคือน้องบอกว่าน้อง พยายามหาตัวตนเนาะซึ่งก่อนหน้านี้ ก็เคยไปห้องนู้นห้องนี้แล้วก็มาชอบจบตรงวิศวะห้องปิ่นโตงั้นถามภาพรวมเลยลูกเอ้ยทั้งสามคนว่าทำไมถึงหลวมตัวมาห้องปิ่นโตลูกทั้งที่ครูทั้งสองท่านที่ นำเรื่องมาแชร์เมื่อครู่เนี้ยก็ไม่ได้จบทางด้านอาหารเลยบางคนจบวิศวะคนจบทางชีวะนู่นนี่นั่นแล้วจะมาเป็นครูเราเรื่องอาหารได้ยังไงเนี่ยทำไมเราหลวมตัวมาแล้วลูกเอ้ย
ใช่
คือส่วนตัวหนูเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วหนูก็เลยสนใจในการทำอาหารและหนูเชื่อว่าอย่างตอนแรกที่หนูทำหนูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าเราหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหนูเชื่อว่าครูเขาก็จะรู้เหมือนกันก็เลย แบบเหมือนมาเรียนรู้พร้อมๆกันไปอะ
อืม
คุณครูเขาไม่ใช่เชฟนะ เขาจะช่วยเราได้เหรอเรามีความกังวลอันนี้ไหม
<laughs>
หนูอย่างหนูอะค่ะคือหนูค่อนข้างที่แบบ อยู่ในด้านของอาหารมาอยู่แล้วว่ารู้ตัวว่าชอบอาหารอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาอยู่บ้านเนี้ยก็เลย คือหนูไม่ได้มองว่าแบบครูจะต้องรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับอาหารเพื่อที่จะช่วยเราแต่ว่าครูเขาเหมือนเป็นคนที่คอยช่วยมองว่าแบบ เหมือนสมมติว่าเราเกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูเขาจะช่วยมองได้ว่าแบบมันอาจจะเป็นเพราะอย่างนี้นะหรือมันอาจจะเป็นเพราะอย่างนี้นะทางนั้นที่เขาก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมีองค์ความรู้ด้านอาหารมากขนาดนั้นค่ะแล้วหลังจากนั้นอ่ะก็จะเป็นหน้าที่เราที่จะต้องไปหาเกี่ยวกับอาหารที่เราทำอยู่อย่างลึก ขึ้นอีกทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เหมือนเป็นคู่คิดเวลาเจอปัญหา
ใช่ค่ะ
อืมเป็นไง Happy Banana เราหลวมตัวป่ะเราอ่ะปัญหาเยอะนะ
สร้างมหาศาลพอสมควรนะผม ที่ผมเข้ามาในบ้านโปรเจกต์นี้ก็เพราะหนึ่งคืออย่างที่ผมบอกว่าผมหาเรื่องคือมันแปลกใหม่คือผมไม่ได้เป็นสายนี้มาตั้งแต่ตอนแรกคือแล้วก็ลองมาทำอาหารสองคือผมคิดว่ามันเป็นเรื่องมันสร้างเป็นอาชีพแล้วก็แบบหาเงินได้จริงครับผมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็รู้สึกว่าได้ว่ามีความสุขที่อยู่ตรงนี้ผมก็เลยเข้ามานะครับ เรียกว่าคือ อย่างสมมุติว่าคือผมรู้สึกครูนี่เขาแบบแตกต่างแบบนิดหน่อยคืออย่างสมมติว่าผมเรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือบางคนเขาอาจจะแบบแค่เรียนแบบก็แค่เรียนไปเรื่อยๆแต่แบบครูบางคนในที่นี่เขาก็แบบ ทั้งจะดูอารมณ์หรือแบบดูอะไรหลายๆอย่างหมายความว่าเขาดูแบบ เรียกว่าดูสนใจความรู้สึกแบบของนักเรียนมากกว่าแบบการเรียนทั่วๆไปผมรู้สึกอันนี้คือเป็นความแตกต่างหนึ่งว่าดีแล้วเขาดูแบบคิดในแบบหลายๆแง่มุมดีครับไม่ได้คิดแบบ บางครั้งแบบอาจจะแบบคิดตรงๆไปตรงมาแต่เขาก็ดูแบบฉีกแนวมีปัญหานู้นมานี้เขาก็สามารถแบบช่วยเราแนะนำให้สามารถแก้ปัญหาไปเรื่อยๆได้ นั่นเนี่ยก็คือผมก็เลยอยากเข้ามานี้ครับผม
อืมมีความคิดหลากหลายแต่เท่าที่ฟังเนี่ยจากน้องพีเล่า
โอเคลูก ใช่
story ของเขาเอง เห็นตัวอย่างของ growth mindset ที่ชัดมากเลยอะ ประโยคครูตาโน้ตไว้เลยอะเขาบอกผมไม่ได้มีพรสวรรค์อะไรไม่ได้เก่งอะไรแล้วก็แต่เขาเชื่อว่าถ้าผมจริงจังกับอะไรสักอย่างผมจะพัฒนาตัวเองได้ รู้สึกโหนี่เป็นทรัพย์สมบัติที่เขามีตั้งแต่อายุเท่านี้เลยรู้สึก
ใช่ใช่
ภูมิใจกับเขามากค่ะ
ใช่
มีพี่ฟาโอค่ะเชิญอาจารย์ยุทธพันธ์ค่ะ
ครับก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณครูแล้วก็นักเรียนทุกคนนะครับ ที่ทำให้มองเห็นภาพแล้วก็นำไปใช้จริงได้ ก็สิ่งที่สำคัญก็ ที่เห็นก็คือน้องๆทุกคนมีกำลังใจที่เข้มแข็งมากในการที่จะ ฟันฝ่าอุปสรรคก็เลยอยากจะถามทุกคนว่าอะไรที่เป็นตัวที่ทำให้เรามีกำลังใจแล้วก็ ข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคต่างเพราะว่าน้องอยู่ที่บ้านน้องน้องเผชิญปัญหาด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับก็อยากจะถามครับผม
ก็อย่างตอนที่หนูเจอปัญหาหนูก็จะคิดแบบว่าเหมือนคิดปลายทางว่ามันจะต้องเจอแบบว่าสมมติถ้าปลายทางคือเราจะต้องได้กำไรเท่านี้อะไรเงี้ยหนูก็เลยยอมที่จะสู้กับมันต่อและอย่างมันเป็นสิ่งที่หนูเลือกที่จะทำอยู่แล้วหนูก็เลยต้องทำให้มันสำเร็จอะค่ะ
อืม โอ้โห
อืม
ยอดเยี่ยมครับ
ขอบคุณค่ะแล้วคนอื่นล่ะน้องแอมน้องพี
ถ้าสำหรับหนูก็อย่างหนึ่งเลยสำหรับโปรเจกต์เนี้ยค่ะก็คือเกี่ยวกับความชอบของหนูที่แบบ ตอนนี้มันอยู่ในจุดที่เราชอบมากเราสนใจมันมากดังนั้นเรา
อืม
ก็ไม่อยากปล่อยให้ความสนใจตรงนี้ค่ะมันแบบหลุดไปแล้วก็ทำให้เราก็ไปสนใจเรื่องอื่นที่เรา เหมือนแบบ มันก็อาจจะไม่ได้น่าสนใจขนาดนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จริงๆอีกอย่างหนึ่งก็เป็นความกดดันด้วย
อ่า ขอบคุณค่ะว่าไงเจ้าพี อะไรทำให้เราฝ่าฟันอุปสรรคที่มากมายเหลือเกิน
อืมก็ ก็กำลังใจจากครูหรือไม่ก็ทั้งพ่อทั้งแม่อะไรอย่างเงี้ยผมก็แล้วก็มาจากตัวเองด้วยส่วนหนึ่งแบบว่า เออไหนๆก็มาแล้วก็ทำให้มันสุดๆไปเลยไหนๆก็ปัญหาก็เจอมาตั้งแต่คราวนี้ก็ เออถอยตอนนี้ก็ <laughs> ก็ไม่ทันแล้วครับก็เลยเต็มที่กับมันไปเลยดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม โอเคเนาะฟังคำตอบของน้องๆทั้งสามคนแล้วนี่รู้สึกว่าเขามีของดีอยู่ในตัวนะแล้วถ้าได้รับการบ่มเพาะชี้นำดีๆเนี่ยเขามีแรงผลักดันจากในตัวของเขาไปได้อย่าง ดีเยี่ยม